สวัสดีชาว SEED นะครับผมกลับมาเจอกันอีกสักครั้งหนึ่งวันนี้ผมไม่ได้มาคนเดียวด้วยนะครับ พาดีเจอ้นน้องใหม่ของผมมาด้วย รวมไปถึงวงนี้ครับ ten to twelve ครับสวัสดีครับ
เย้ สวัสดีครับ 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 สวัสดีครับ
เออนะครับผมมาเยือนกันสี่หนุ่ม
อืมครับ
อืม
วันนี้มีอะไร
ผม
SEED มาฝากชาว SEED บ้างครับ
นี่
นี่ก็มีซิงเกิลใหม่ครับ
นี่เลย
ซิงเกิลใหม่ของ
เอาซิงเกิลใหม่
ten to twelve
ใหม่ ครับ
ชื่อเพลงว่า เบลอ ครับ
เบลอนะฮะ
เป็นเพลงเร็วๆ จังหวะสนุกๆ นะครับ
อืม
ครับ
ครับ ก็อยากให้ทุกคน
ลองฟังดู
ลองฟังดูครับ
ครับ
ครับผม
อาจจะถ้าเกิดพูดถึงอ่าซิงเกิลนี้มีอะไรพิเศษกว่าเพลงอื่นที่เราปล่อยมาบ้าง
กระโดดโลดเต้น เพลงนี้เป็นเพลงที่เรียกว่าอะไรอะ
น่าจะมีความผสมผสานนะใช่
ดนตรีนะ ดนตรีมีความผสมผสาน
มีแบบ riff กีตาร์แบบร็อกๆมีเสียง synth แบบเกาหลีอะไรเงี้ย
มาเกาหลี
เออเออเออ
อ่าเรื่องงั้นแล้วกันมันจะตืดๆหน่อย
ตื้นๆหน่อยอ่าครับ
อ่า
อัลบั้มหน้านี่เราเราคงไม่เต้นกันนะฮะ
ยัง
cover อะไรอีกไม่มีนะ
กำลัง กำลังประชุมอยู่แต่ตอนนี้ไม่ผ่าน
เออเออเพลงเพลงเพลงเกี่ยวกับอะไรเอ่ยเบลอ
ไม่ใช่แนว อ่ะเบลอ
เบลอมันเกี่ยวกับเป็นเกี่ยวกับความสัมพันธ์เบลอๆครับ
อืม
คือเหมือนกับเวลาเรารู้จักกับคนหนึ่งมาระยะหนึ่งแล้วแล้วเราชอบเขาเขาน่าจะชอบเราแต่เราไม่รู้ว่าความสัมพันธ์ตรงนี้มันคืออะไร
ครับ
อ่า
เรียกว่าอะไร
อืม
เรียกว่าความสัมพันธ์เบลอ
เบลอ
เบลอเบลอ
กำกวม
ๆกำกวมครับ
งงง
กำกวม
งงงงนะครับดูจากปกนี่ยังเบลอเลยนะครับ
เบลออยู่เลยฮะ
นี่ เอ็ม วี ออกมาจะเบลอไหมครับ
ครับ
ครับ
ก็
ก็ไม่เบลอครับ
นะ
ไม่เบลอครับ
ตอนตอนนี้ดูทางเอ่อพี่มอจะเบลออยู่เลย
ไม่เบลอครับอันนี้ปกติของผมครับหน้าหน้าผมเป็นอย่างนี้ครับ
<laughs> ไม่เบลอนะ โอเคนะฮะ อ๋อโอเคโอเคอ่ะพูดถึงเพลงนี้กันดีกว่าได้ข่าวว่าถ่ายทอดมาจากเรียกว่าพี่มอโดยตรงเลย
ครับผม
เป็นคนเขียนขึ้นมา
ใช่ครับก็ได้ผมไปดูหนังเรื่องนึงมาแล้วชอบนะครับ
ครับ
มันหนังมันเกี่ยวกับความสัมพันธ์เบลอๆครับ
อ๋อเพื่อนกูรักมึงว่ะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่ครับ
อันนั้นชัดมากเลย
นั่นชัดมากเลย
มันเหมือนกับเขามีประโยคนึงเหมือนเล่าสองสามคนนะครับจริงๆเป็นเรื่องเราสองสามคน
อ่ะ
มันมีประโยคนั้นพูดว่าไงนะโอ
นะครับส่งมาส่งมา
พูดไงนะพี่ต่อ
เหมือน
พี่ยังไม่ได้ดู
อ๋อผมผมก็ไม่รู้ว่าเธอรู้หรือเปล่าว่าผมรู้ว่าเธอคิดยังไง
อะไรอ่า
อ่า
อะไรเงี้ยมันมันเป็น
อ๋อมันมันดูแบบงงง
งงง
เออมันงงๆว่า
เออเออ
เบอร์เบอร์ว่ะ
แต่จริงๆมันมีความหมายนะ แต่แค่เราฟังดู
ใช่ใช่แต่
เอ้ยเอ้ยมันมันคืออะไรมันซับซ้อนใช่
มันดูซับซ้อนนิดนึงนะครับ
ก็เลยเพลงนี้ก็เลยเหมือนกับบอกว่าช่วยบอกให้มันชัดเจน
อืม
ครับ
ครับความสัมพันธ์เบอร์เบอร์ตรงนี้ครับ
ครับผมเดี๋ยว
อืม
ครับอยากฝากติดตาม เอ็ม วี นี่ต้องติดตามที่ไหนยังไงครับ
อืม
ครับ เอ็ม วี ก็ประมาณอีกอาทิตย์กว่าๆครับน่าจะได้ดูแล้วเพิ่งถ่าย เอ็ม วี กันเมื่อวานครับ
ครับ
ครับผม
ก็เวลาให้เวลาตัดต่ออะไรแป๊บหนึ่งครับ
ฮะ
น่าจะได้ชมกันอย่างแน่นอนครับ
อืม
ครับผม
เฟี้ยวฟ้าวครับงานนี้
นี่เอาเฟี้ยวฟ้า
นี่
เราติดตามดูแล้วกันนะฮะ
วชอบนะครับ
เฟี้ยวฟ้าว
เดี๋ยวให้ฝากแล้วกันว่า
ครับ
ฝากผลงานหน่อยแล้วกัน
สามารถติดตามได้ที่ไหนบ้าง
ครับผม
ก็ติดตามได้ที่ไหนครับม่อน
ติดตามข่าวสารวงได้ที่ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช เทน ทู ทเวลฟ์ เป็นภาษาอังกฤษนะครับ แล้วก็ Twitter ครับ
ครับ at ten to twelve ครับเป็นภาษาอังกฤษหมด
อืม
อืม
เช่นกันนะครับ
ครับผม
ครับผมยังไงฝากชาว SEED ติดตาม ten to twelve ด้วยนะครับ วันนี้ขอบคุณครับ
ครับผม
ครับ
ขอบคุณครับขอบคุณมาก
ครับขอบคุณคร
ครับ
ครับผม ขอบัคุณ
บ
สวัสดีครับผม
ครับ ขอบคุณครับ